ขอวิธีทำให้แม่หยุดบ่นค่ะ โอ้หมอว่าจริงๆก็มีอาจจะเป็นมีหลายๆคนพูดถึงนะครับ หรือว่าอาจจะเห็นในโซเชียลเห็นในหนัง หรือว่าอาจจะชีวิตจริงก็แล้วแต่เถอะ ใครมีปัญหานี้ก็แชร์กันหน่อยนะครับ ทีนี้เรื่องของการบ่นเนี่ยต้องบอกว่าจริงๆเป็นเรื่องมหากาพย์เนาะ แล้วก็ในชีวิตคนเราก็อาจจะมีแบบคนที่เป็นคนที่บ่นน่ะ แล้วเราก็จะเห็นว่าเหมือนเป็น โดยเฉพาะคนที่บ่นจะเหมือนเป็นผู้ใหญ่หรือเปล่าอะไรเงี้ยนะ แล้วก็ส่วนใหญ่จะเป็นพ่อแม่ปู่ย่าตายายอะไรเงี้ย แต่จริงๆต้องบอกว่าการที่มีการบ่นเนี่ยมันอาจจะ มีคนอายุน้อยๆก็ขี้บ่นก็มีถูกไหมอันนั้นมันก็อาจจะต้องแยกก่อนว่าการบ่นที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นการบ่นจริงหรือเปล่า อันแรกคือถ้าบางคนเนี่ยเขาไม่เคยบ่นอะไรมาก่อนเลยเพียงแต่ว่ามันมีแค่บางเรื่องหรือมันเพิ่งเกิดอย่างเงี้ยแล้วเขาอาจจะพูดซ้ำๆนั่นน่ะอันนั้นอาจจะไม่ใช่บ่นเนาะอันนั้นอาจจะเป็นความเป็นห่วงหรืออาจจะเป็นเรื่องที่มันจริงๆจำเป็นต้องพูดจริงๆอ่ะอันนั้นอาจจะต้องดูก่อนอย่างเช่นคุณแม่ก็ไม่เคยว่าอะไรมาก่อนเลยมีแต่แค่เรื่องเนี้ยอย่างเช่นเรื่องขับรถเร็วเนี่ยพูดแค่เรื่องเดียวอันนั้นอย่าคิดว่าเป็นการบ่นแล้วนะคิดว่าเป็นความเป็นห่วงและเป็นการเตือนดีกว่านะครับแล้วก็ แต่ว่าถ้าเกิดว่ามันมีปัญหาว่าอุ้ยพูดกันสารพัดเรื่องไม่ว่าจะเรื่องเล็กเรื่องใหญ่สำคัญไม่สำคัญก็พูดไปเรื่อยๆพูดตลอดเวลาพูดไปอย่างเงี้ยไปเรื่อยแล้วเป็นมานานแล้วอันนั้นอาจจะเรียกว่าบ่นถูกไหมแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยอาจจะต้องดูก่อนว่าสิ่งที่เขาบ่นเนี่ยมันเป็นเพราะอะไรถ้าเกิดว่ามันเป็นเพราะว่าเขาเป็นห่วงเป็นใยเราหรือมันเป็นสิ่งที่เขาอาจจะไม่ใช่แค่เป็นห่วงเป็นใยนะมันคือการเตือนน่ะว่าให้เราปลอดภัยหรือให้เราโอเคขึ้นอันนี้หมอคิดว่าสิ่งที่เราควรทำอย่างแรกคือลองขอบคุณเขาดูก่อนนะครับเพราะว่ามันเทคนิคเนี้ยใช้ได้ผลมาหลายคนแล้วก็คือลองขอบคุณเขาบอกขอบคุณมากเลยเข้าใจแล้วว่าที่แม่ต้องการอะไรนะครับหรือว่าคนที่เราเขาบ่นเราเขาต้องการอะไรขอบคุณเขาก่อนเรารู้ถึงความแบบจุดประสงค์ของเขาอ่ะดังนั้นเดี๋ยวเราจะเอาจำเรื่องนี้เอาไว้นะครับแล้วเดี๋ยวจะไปปรับปรุงแก้ไขทำเพราะถ้าเกิดว่าเขาพูดมาแล้วมันไม่มีการตอบรับหรือการโต้ตอบเนี่ยเขาก็ไม่แน่ใจว่าเราฟังหรือเรารู้เรื่องไหมเขาก็จะพูดซ้ำๆเนี่ยไปเรื่อยๆนะครับดังนั้นสิ่งที่ช่วยได้ก็คือการ รับรู้แล้วแจ้งให้เขารับรู้ว่าเรารับรู้เรื่องนี้แล้วนะเราใส่ใจเรื่องนี้แล้วแล้วก็บางคนบอกไทม์ไลน์ไปเลยว่าบางเรื่องต้องใช้เวลาบอกไทม์ไลน์ไปเลยว่าใช้เวลานานเท่าไหร่หรือว่าเดี๋ยวคืบหน้ายังไงจะมาแจ้งคือชิงลงมือบอกเขาก่อนว่าเราจะ บอกเขาเมื่อไหร่อย่างเงี้ยนะครับซึ่งวิธีนี้ทำให้หลายๆคนคุณแม่หรือใครหลายๆคนที่บ่นเนี่ยเขาก็อาจจะหยุดบ่นเลยนะก็คือเขาจะรอดูว่าเป็นยังไงก็ตามท้องเรื่องถ้าเกิดเราทำได้โอเค อย่างเงี้ยเขาก็จะมีการบ่นเนี่ยน้อยลงเรื่อยๆนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราทำไม่ได้จริงๆคุณแม่ก็จะพูดอีกอันนั้นปัญหาจะไม่ใช่อยู่ที่แม่นะอาจจะอยู่ที่เราด้วยนะว่าเราทำอย่างที่รับปากได้หรือเปล่าหรือว่าเรามีการปรับตัวยังไงให้เขามั่นใจมากขึ้นหรือเปล่าอันนี้เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่า เทคนิคอีกเทคนิคหนึ่งที่ช่วยได้ดีเลยก็คือบอกถามเขาเลยตรงๆว่าอ่ะอันนี้อยากให้เราทำอะไรเพราะว่าเรื่องนี้เราทำแล้วเราแก้แล้วแต่ว่ายังมีการพูดซ้ำอยู่อย่างเงี้ยอ่ะอยากให้เราทำยังไงแล้วก็บอกหรือบางทีชิงบอกเขาไปตรงๆเลยก็ได้นะครับว่าถ้าอยากให้เราทำแบบที่เขาบอกเนี่ยให้เขาพูดยังไงหรือให้เขาทำวิธีไหนเนี่ยเราจะร่วมมือเขาได้มากกว่านะครับวิธีนี้อาจจะได้ผลแต่ว่าถึงแม้ทำทุกวิธีแล้วสุดท้ายไปเจอว่าเอามันเป็นแค่บ่นเพราะว่ามันเป็นแค่อยากระบายหรือเป็นวิธีการสื่อสารอย่างเงี้ย บอกว่าก็อาจจะมาทบทวนว่าที่เราสื่อสารหรือคุยกับเขาที่ผ่านมามันเยอะพอไหมถ้ามันเยอะไม่พอเขาเหงาหรืออะไรเงี้ยบ่นเป็นการสื่อสารประเภทหนึ่งอย่างเงี้ยนะ ก็เหงาก็ชวนเขาทำกิจกรรมชวนอะไรอย่างเงี้ยแล้วเวลาที่เขาไม่บ่นหรือเขาอารมณ์ดีเราก็ชมเขาเป็นการเสริมพลังบวกอันนี้ก็ช่วยได้เหมือนกันนะครับ